ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปของคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคม ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ณัฏฐ์จะเปิดไพ่พร้อมกันนะคะ ทีเดียว หก ใบแทน หก เรื่องราวค่ะ ที่จะมาพูดคุยกันตลอดทั้งเดือนมิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าฝากช่องทางการติดตามเอาไว้ค่ะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ใน Facebook Fanpage นะคะ จะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มจนถึง สามทุ่มค่ะ คุณสามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาทันไลฟ์สด คุณมีโอกาสจะถามคำถามดูดวงแบบสดๆกันเลยทีเดียวค่ะ โอเค เรามาเริ่มดูไพ่กันดีกว่านะคะ ไพ่ใบแรกแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ เอ่อ เป็นไพ่ที่อืมสามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบนะคะ และไพ่ทุกๆใบก็สามารถลิงก์ด้วยกันได้หมดเลย โอเค เรามาเริ่มกันนะคะ คุณได้คุกกี้เสี่ยงทายค่ะ หมายความว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาจะลิขิตลิชีวิตลิขิตเอาไว้เลยนะคะ ช่วงนี้ถ้าชาวเดือนพฤษภาคมนะคะ มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญแผ่ทำบุญทำกุศลนะคะ ก็อย่าลืม อุทิศให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตนและเจ้ากรรมนายเวรของคุณด้วยนะคะ จากไพ่ใบนี้ที่ขึ้นมาค่ะ แล้วบางทีไอเรื่องของโชคลาภบางทีคุณอาจจะมีก็ได้ อาจจะมีเข้ามาก็ได้นะคะ ตามคุกกี้เสี่ยงทายเลย เปิดไพ่ขยายใบคุกกี้ค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห ถือว่าดีมากเลยนะคะ เป็นใบที่เขาเรียกว่าอะไร มีคนช่วยเหลือ มีคน มีคนช่วยเหลือ มีคน มีเพื่อนคู่คิด มีคนช่วยในการที่เราจะไม่ฟันฝ่าเรื่องราวนั้นๆด้วยตัวคนเดียวหรือว่าด้วยอยู่ตัวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือนี่แหละมีคนช่วยนะคะ ก็แสดงว่า เกณฑ์ในชะตาของคุณนะคะ หมายความว่าคุณจะโชคดีในด้านของมีผู้อุปถัมภ์ ทีนี้เปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้หนึ่งใบนะคะ ไพ่แนะนำที่ ยี่สิบ นะคะ บอกว่าทุกๆวันจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปหากปล่อยอะไรออกไปบ้าง ช่วงนี้ถ้ามีเรื่องเครียดๆนะคะ ก็พยายามอย่าไปคิดซะช่างมันอะไรที่เราทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะคะ ก็จะทำให้เราเบาขึ้นน่ะ เราก็จะโอเคมากยิ่งขึ้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินบางทีช่วงนี้อาจจะโดนทวงหนี้ โดนตามหนี้ โดนทวงถาม โดนกดดันให้จ่ายค่างวด จ่ายค่าอะไรต่างๆนานานะคะ ไม่ว่าคุณจะไปไหนคุณก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีคนตามคุณอยู่ตลอดเวลา หรือว่ามีคนจับตามองคุณอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคุณก็เลยต้องทำงานให้หนักค่ะ เพื่อที่จะหาเงินมาใช้เขานะคะ แต่ว่าใช้เท่าไหร่ก็ดูยังใช้ไม่หมดดูเหนื่อยมากเหลือเกินนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เปิดไพ่ขยายดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไป เงินส่วนใหญ่นะคะมักจะหมดไปกับสิ่งที่กับสิ่งที่มันหมดไปแล้วมันสูญเปล่ามันไร้ค่าค่ะหรือว่าการจ่ายเงินตรงนี้ไปอะค่ะบางทีอะเขาอาจจะมีคนที่เขาเอาเสนอเอานำเสนอข้อเสนอสวยหรูมาให้คุณการขายฝันนะคะว่าคุณลงทุนตรงนี้คุณเล่นแชร์ตรงนี้แล้วคุณจะได้ค่าตอบแทนเท่านี้เท่านี้นะซึ่งณัฐจะบอกเลยนะคะว่าถ้าในเดือนมิถุนายนคุณยังไม่มีหนี้อะถ้าสมมติถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีหนี้นะคะแล้วมีคนมาชวนแบบนี้อย่าไปทำอย่าไปเล่นหรือแม้แต่กระทั่งการเล่นการพนันการกินเหล้าสูบบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะเงินที่มันหมดไปจากอะไรที่มันดูไม่ได้มีประโยชน์หรือว่าไม่ได้มีค่าอะไรขึ้นมาเลยเลยแบบนี้ค่ะอย่าไปทำเพราะมันมีโอกาสที่จะติดอะติดแล้วมันก็จะเอ่อเลิกยากอะค่ะ นะคะแล้วก็อย่างบางคนเนี่ยบอกว่าอุ๊ยการพนันฉันไม่เล่นนะเหล้าบุหรี่ก็ไม่สูบนะหรืออะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นการติดเกมออนไลน์ซื้อเงินเติมเกมนะคะต้องไปอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาก็ได้เหมือนกันดังนั้นให้ระมัดระวังด้วยนะคะในสิ่งมึนเมาในสิ่งมอมเมาที่คนจะหมดเงินไปกับตรงเนี้ยค่ะเยอะมากพอสมควรในช่วงของเดือนมิถุนายน แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครมีหนี้มีสินหรือว่าโดนตามทวงถามนะคะถ้าเกิดว่าเป็นหนี้ในระบบอะมันก็ยังโอเคเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น feel แบบหนี้นอกระบบอะค่ะอันนี้ให้ระมัดระวังตัวเองดีๆนะคะโอเคแล้วก็รีบหาเงินใช้เขาหรือไม่ก็พยายามเอาเข้าระบบให้ได้ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการทำงานบ้างการทำงานนะคะคุณค่อนข้างที่จะมีเชี่ยวชาญในมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำอยู่เพียงแต่ว่างานนี้ค่ะมันต้องใช้เวลามันไม่ใช่งานว่าซื้อมาขายไปแล้วจบมันต้องมีคือแบบต้องศึกษาหาข้อมูลต้องรู้ข้อมูลต้องนู่นนี่นั่นในแต่ละงานจะต้องมีดีเทลของมัน ทุกงานทุกรายละเอียดถึงแม้ว่าการขายของง่ายๆ ที่แบบขายของเนี่ยก็ก็ตามการขายของภายใต้การขายของก็ต้องมีกลยุทธ์มีเทคนิคมีการทำสื่อการโฆษณาการทำยังไงให้ดึงลูกค้าให้สนใจโปรโมชั่นต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยทีนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงนี้ค่ะการที่คุณทำเนี้ยคุณอาจจะหาบริวารได้ค่อนข้างที่จะยากทุกอย่างที่คุณทำจำเป็นที่จะต้องให้คุณนี่แหละลงมือด้วยตัวเองคือต้องไปแบบไปลุยหน้างานไปทำด้วยตัวเองไปนู่นไปนี่ไปนั่นเลยแบบนี้ค่ะก็อาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะคะสำหรับชาวเดือนพฤษภาคมโอเคเปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะในเรื่องของงานคือ อืมนี่แหละค่ะช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าสามารถทำบุญแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลได้ก็ให้รีบทำนะคะสำหรับชาวเดือนพฤษภาคมทุกๆคน ต่อมานะคะเรามาดูกันต่อค่ะนะจะเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่เรามาดูกันนะคะว่าคนว่างงานดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะเปิดไพ่หนึ่งใบนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะโอ้โหคนว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้งานทำงานนะคะแล้วก็เป็นงานที่คุณค่อนข้างที่จะโอเคด้วยรับได้ค่อนข้างที่จะพอใจในในอาจจะเป็นข้อเสนอของเขาเงินเดือนหรือแม้แต่กระทั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ สวัสดิการนะคะ ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ ความรักนะคะ เริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้ว เริ่มต้นจากคนที่มีแฟน มีสามี มีภรรยาแล้ว มีคู่มั่นคู่หมายแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถดูในตำแหน่งนี้ได้นะคะสำหรับชาวเดือนพฤษภาคม คือเอาจริงๆอ่ะณัฏฐ์มองว่าชาวเดือนพฤษภาคมในช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความสันโดษสูงมาก คือมันเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าคุณจะมีคู่แล้วค่ะ แต่คุณมีความที่แบบทำอะไรด้วยตัวเองคนเดียวอะค่ะ เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกินข้าวดูหนังฟังเพลง เอาฉันไปคนเดียวก็ได้ฉันไม่ซีเรียส เธอไม่ว่างไม่เป็นไรฉันโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็น feel นั้นเลย หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการงานก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะทีนี้บรรยากาศค่ะ ช่วงนี้อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่าบรรยากาศของความรักนะคะ บางทีการการ balance ชีวิตอะค่ะ มันอาจจะไม่เท่ากัน คือคุณให้ให้งานสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ชีวิตครอบครัวหรือสถาบันครอบครัวค่ะน้อยหน่อยในช่วงของเดือนมิถุนายน ดังนั้นนะคะ เปิดไพ่ขยายดีกว่าว่าไพ่อยากจะบอกว่าอะไรเพิ่มเติม อ่ะเป็นไพ่ The Sun นะคะ มันเหมือนแบบมันเป็นพลังอะคุณมีชีวิตชีวามากนะ ในเรื่องของงานอะพอพูดในเรื่องของงานคุณก็จะแบบไปทางนั้นนะคะ แต่ถามว่าคุณหมดหวัง มีปัญหากับครอบครัวหรือเปล่า หรือว่าคุณสิ้นหวังกับครอบครัวไหม ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คู่ของคุณนะเขาค่อนข้างที่จะคอย support คุณด้วยซ้ำไป ถือว่าเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจคุณมากๆในจุดที่คุณอยู่นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้ว เพราะกว่าที่คุณจะได้มาคือค่อนข้างที่จะยากลำบาก มันไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะ ดังนั้นคุณก็เลยพยายามมันอย่างเต็มที่ ดังนั้นในเรื่องของชีวิตครอบครัวค่ะ มันก็เลย จะเป็น feel ของการที่แบบ support ซึ่งกันและกันอะมากกว่านะคะ แต่ถามว่ามีความสุขหรือเปล่ากับชีวิตคู่มีความสุขนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ต่อมานะคะ เปิดไพ่เพิ่มให้สำหรับคนโสดค่ะ เริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างในเรื่องของอายุเยอะมากพอสมควรก็ได้ บวกลบเยอะมาก อาจจะแก่กว่าหรือว่าอายุน้อยกว่าอย่างเงี้ยค่ะ แบบแต่มีความต่างกันอย่างสิ้นเชิงในเรื่องของอายุค่ะเข้ามา อันนี้ทึ่งขึ้นอยู่ที่คุณแล้วล่ะว่าคุณจะพิจารณายังไง คุณจะเลือกที่จะสานสัมพันธ์ต่อไปหรือเปล่า แต่กลับมาที่ไพ่ใบแรกนะคะ ณัฏฐ์ก็รู้สึกว่ามันคือโชคชะตา มันคือพรหมลิขิตและคุณก็คุณก็คุณก็โอเคนะ คุณก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ติดกับเรื่องอายุกับเรื่องตรงนี้ หรืออาจจะมีความต่างกันในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าการทำงานไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มนะคะสำหรับคนโสด เรื่องราวจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าพอมีคนเข้ามาปุ๊บอะค่ะ ก็จะถึงขั้นของการคุยกัน คือมากกว่าเป็นเพื่อนแล้วล่ะ ก็คือจะเป็นต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะ แต่นี่แหละก็คือจะค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ต่อมานะคะ พอพูดถึงคนที่โสดสนิทไปแล้ว เรามาดูคนโสดที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ สำหรับคนที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เปิดไพ่หนึ่งใบค่ะ ตัดริบบิ้นหมายความว่ายังไงแสดงว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะเกณฑ์ความรักของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นและสดใสมากบางทีอาจจะมีการตกลงหรือว่าพูดคุยกันว่าโอเคเรามาเป็นแฟนกันนะเรามาเป็นตัวจริงของกันและกันกันดีกว่านะอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะถือว่าเกณฑ์ความรักดีมากไม่ว่าจะเป็นทุกสถานะเลยนะคะคนที่มีคู่แล้วคนโสดสนิทหรือแม้แต่กระทั่งคนที่ โสดสถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะโอเคเรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะข้อแรกเลยนะคะสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไปในที่ชุมชนให้ระวังกระเป๋าหายโดนขโมยหรืออะไรแบบนี้ของหายแล้วหาไม่เจอตามไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะด้วยนะคะส่วนอันที่สองค่ะอุบัติเหตุก็นั่นแหละในที่ชุมชนนะคะอาจจะเดินชนกันล้มหรืออะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรในเรื่องของสุขภาพนะคะ ในตัวไพ่ยังไม่ได้ขึ้นมาแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของอาการนอนไม่หลับอาการเครียด บางคนเครียดไม่รู้ตัวแบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะคะ สำหรับโชคลาภในช่วงนี้เนี่ยอืม มันไม่ใช่โชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคอะค่ะคือนะรู้สึกว่าโชคลาภอันเนี้ยมันโชคอันเนี้ยของคุณนะคะต้องเรียกได้ว่าโชคนะถ้าเกิดโชคลาภก็จะเป็นในเรื่องของการเงินโชคของคุณนะคะมันเหมือนกับว่า เอ่อสิ่งที่คุณทำอยู่อะค่ะ เอ่อหรือ หรือ มันเขาเรียกว่ามันมาจากความสามารถของคุณนะคะไอ้สิ่งที่คุณได้ได้มาทั้งหมดอะมันคือความสามารถของคุณ นะคะอ่ะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะใช่ไม่ใช่ละจริงไม่จริงยังไงนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะและนอกเหนือจากดวงของคนทั้งสิบสองเดือนเกิดแล้ว ณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้งเจ็ดวันและดวงของคนทั้งสิบสองนักษัตริย์สิบสอง ราศีด้วยนะคะคุณสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้และที่สำคัญมี Pick a Card ด้วยนะคะ Pick a Card ไม่มีวันหมดอายุค่ะคุณสามารถเข้าไปเลือกหัวข้อที่คุณถูกใจได้สุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบหรือว่าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถทักมาได้เลย ไลน์ แอด แอท นัทโฮโรหกสี่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆค่ะสวัสดีค่ะ